อันนี้น่าจะเป็นจ่าฝูงตัวใหม่นะคะ หลังจากที่เราขายจ่าฝูงให้ น้องชาวสุพรรณไปแล้ว อ่าสองตัวนี้เขาเป็นคู่หูกันนะคะ ไปไหนเขาก็ซีปึ๊กไปไหนมาไหนด้วยกันตั้งแต่เล็กๆเป็นลูกเจี๊ยบแหละ เนี่ยแล้วออกไปซ่าถึงปากซอยบ้านก็มีเนี่ยโตขึ้นมาเนี่ยเขาก็สวยสุดในทั้งหมดนะคะ อันนี้เขาก็ซีกันเวลาจ่าฝูงเขาเกเรเขาก็โดนจิกเขาก็จะมาช่วยกันนะคะ แต่ตอนนี้เราขายตัวอื่นไปหมดแล้วเหลือแค่สองตัวคู่หูนี้ ซึ่งเขาก็คงต้องมาชิงความเป็นจ่าฝูงกันเองแล้ว ยังไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ เมื่อวานเห็นมี กางแผงคอออกมานิดหน่อยกัน แต่ว่ายังยังซีเปื้อกันอยู่เนี่ยไปไหนก็ไปด้วยกัน เวลานอนก็เกาะนอนด้วยกัน เดี๋ยวดูผลต่อไปเป็นยังไงนะคะ แต่ถ้าทางตัวที่โตกว่านี้จะเป็นจ่าฝูงตัวใหม่ อันนี้เรามีตัวเมียอยู่สี่ตัวนะคะ ก็น่าจะพอผสมพันธุ์ตัวผู้สองตัว เนี่ยค่ะ สีปึกไปไหนกันไหนก็ไปด้วยกันตลอด อืม ก็จะเลี้ยงไปก่อนจนกว่าเขาจะมีลูกมีหลานนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนี่นี่นี่ตัวนี้น่าจะเป็นจ่าฝูงตัวใหม่ดูท่า ดูท่านี่ไปไหนเขายังเดินไปไหนด้วยกันเหมือนเดิม เอ๊ะเราก็ลังเลนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเก็บเขาไว้ทำเป็นพ่อพันธุ์ แล้วเกิดเขาเป็นเกย์นะคะ เห็นซีกันขนาดนี้เราจะทำยังไงเนี่ย เออ